สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ ก็จะมีใครที่ทำเว็บนะครับ ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เรามักจะใช้กันนะครับ ก็คือในส่วนของตัว PARALLAX นะครับ หรือว่า background ที่มีการเลื่อนตาม แต่ว่ามันจะมีการหน่วงเวลาไว้อยู่เนาะก็จะทำแบบนั้นนะครับ แต่ว่าบางทีนะครับทำแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ หรือว่าเดี๋ยวลองดูภาพทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำแปะจากหน้ามือถือให้ดูนะครับ ถ้าเป็นจากคอมพิวเตอร์ขึ้นได้ปกติอยู่แล้วเนาะไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าเราใช้มือถือเมื่อไหร่นะครับ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือว่าไม่เลื่อนให้นะครับ หรือว่าไม่มี background เหมือนเหมือนไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์มาเนาะดังนั้นนะครับ ถ้าใครใช้ในส่วนของตัวธีม Flatsome อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ให้เรามาที่ Flatsome นะครับ แล้วก็ไปที่ Advanced นะครับ จากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมานะครับ ไปดูในส่วนของตัว Mobile นะครับ คลิกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว Parallax Mobile นะครับ Support นะครับ ก็ให้คลิกถูกไปเนาะ แล้วก็ Save Change นะครับ ก็จะสามารถทำให้ใช้ในส่วนของตัว PARALLAX ในส่วนของ Mobile ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนให้ดูนะครับ ก็จะสามารถใช้จะสังเกตว่าสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นวิธีตั้งค่าที่ง่ายนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะเนาะ เพราะว่าธีมเขา support อยู่แล้วนะครับ วิดีโอนี้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ